เปรี้ยว
หนูอยากเอาเปรี้ยวๆหนูต้องเอาสีแดงๆลูก พี่หวานหันหน้ามาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะดีๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูจะมาทำอะไรคะ
วันนี้หนูจะมาเก็บลูกหม่อนเอาไปกิน
ลูกจะมาเก็บลูกหม่อนเอาไปกิน น้ำส้มได้หรือยังคะ <laughs>
เสียงแรงๆนั่นเอง
สีแดงๆหนูชอบเปรี้ยวๆเหรอคะ ลองชิมดูสิ เคี้ยว อร่อยไหมคะ อุ้ยหนูกินได้ เก่งจังเลยอ่ะพี่หวานชิม พี่หวานชิมดูสิ พี่หวานชิมให้เพื่อนๆดู
มากเลยนะ
พี่หวานก็ไม่เปรี้ยว อร่อยไหมคะลูก
หวาน
หวานเหรอคะ เอาเก็บ
เพราะว่ามันเค็มมากที่หนูกินนะ
น้องมาเก็บลูกหม่อนนะคะ
เอาบัวหนูหาลูกช้ำๆ
หาลูกฉ่ำๆเหรอคะ นี่ไงลูก
หนูหาเก็บแล้ว
หนูต้องหาสีดำๆ น้องน้ำส้มเอาไหมคะ น้ำส้มชอบเปรี้ยวๆเหรอลูก นี่ไง
นี่เอาบัวมันฉ่ำพอดีเลย
โอ้ มีแต่สีดำ
นี่ฉ่ำฉ่ำ
ฉ่ำๆอะค่ะ เอาสีดำๆมันจะได้ไม่เปรี้ยว หวานฉ่ำๆ
เอาบุมระวังมดด้วยนะ
ค่ะ
มันมีมด
น้ำส้มได้หรือยังคะ เอ้ย มีพี่หวานอยู่ตรงนี้ลูก นี่ไงหนูมาเอาตรงนี้น้ำส้มนะ ค่ะ
นี่ดำ เนี่ยของหนูตกไปแล้วอัน
อ่ะไหนหนูชิมดูสิ หนูจะให้อาชิมเหรอคะ
โอ้ย
อุ้ย อันนั้นจะให้อาชิมอ่ะ อ้ำ
อาบมดูเห็นลูกหัวเป็นรูปหัวใจ
เปรี้ยว ไหนคะ
นี่
อุ้ยสวยจังเลย เป็นรูปหัวใจ mini heart เหรอคะ
หนูหาเอง
หนูหาเองโอเค
ถ้ามันไม่สุกยังมันก็เป็นลูกเขียวๆบางครั้งที่ไม่สุกก็จะใกล้ก็จะสุกแล้วก็เป็นสีแดงพอสุกก็จะกลายเป็นสีดำ
อ๋อ ใกล้จะสุกก็คือสีอะไรนะ
ใกล้จะสุกก็คือสีแดง
สีแดง
ถ้าสุกพอดีคำก็คือ
โอ้
สีดำ
หนูเจอสีดำๆเหรอคะ น้ำหวานเอากับน้องด้วย
เอาหนูเจ้าสีแดงด้วย
มันเป็นรสชาติยังไงคะอาบอกเพื่อนๆสิ
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวอมหวาน
นี่ลูกนี้เก็บได้ไหมสีชมพูนี่เอานี้เลย
เอาถ้าหนูชอบหนูก็เอาได้ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวเกินไปก็ไม่เอานะคะ
เอาระวังด้วยนะมันมียาง
น้ำส้มได้หรือยังคะ น้ำส้มเอาลูก
เองไง
<laughs> เอามันได้ครึ่งหนึ่งเอง นี่ไงลูกเอาลูกนี้ไหมคะ
เว้ย ไม่ใช่
ส้ม
เอาหนูเจอลูกมันดำแต่มัน มีแมลงด้วย เก็บไม่ได้ใช่ไหม
แสดงว่ามันกินได้ไหมล่ะคะ
กินไม่ได้
นี่ไงตรงนี้ กินไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะ
เว้ยแมลง
<laughs> แมงเหรอลูกมันแดงเหรอ
ว่าง แมลงกิน
มันแดง
อะโบมี
พี่หวานเอาข้างล่างไหมน่ะข้างล่างลูกใหญ่ๆ
มัน ไม่ได้เลย
โอ้ให้อาชิมเอาน้ำหวานชิมได้ไหม อร่อยน้ำส้มชิมสิ น้ำส้มชิม
เดี๋ยว
โอ้ยอร่อยไหมคะเปรี้ยวเหรอ อร่อย
อาบูมหนูเคยเห็นในซีบะเขากินของสีอร่อย
พี่หวานชิมสิ เอ้ยอร่อย พี่หวานรู้สึกไม่เปรี้ยวเลยเนาะดูหน้า มันไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ
ไม่เปรี้ยวเลยเหรอคะ
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวก็ดีนี่
น้องน้ำส้มบอกว่าไม่เปรี้ยวเลย
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวเหรอคะ
ใช่
โอ้โหได้เยอะเลย
มันเลย หวานพอดีเป๊ะ แมงสาบ
<laughs>
เอาบุม
โอ้ไหนพี่หวานได้เยอะไหมคะอาโชว์ดูสิ
แมงสาบ อะไรดี
โอ้ได้เยอะเลย
ได้แค่เดียวเอง
ได้แค่ครึ่งเดียว ไหนอาดูหน่อย ได้แค่ครึ่งเดียวเอง
มาข้างในสวนเลยทีนี้
นี่มาทางนี้มาทางนี้ลูกมาทางนี้
ก็เพื่อนทำไม ได้ลูกดำซะเยอะเลย
ไหนคะโอ้โห ได้เยอะเลย
ปูสีหนูเล็กๆเอง
เหรอคะ
เออ
หนูน่ะต้องเด็ดดีๆ
ตก
ใช่ค่ะไม่งั้นมันจะได้แค่ครึ่งเดียว ไปเอาถุงกับย่ามาใส่ไปลูกไป น้องน้ำส้มเก็บรอพี่หวานค่ะ พอหรือยังคะ อุ้ยตรงนี้เยอะเลย
เห็นด้วย เห็นอะไรได้ไม่ด้วย
ไหนคะ
เออเมื่อคลิก
นี่ไง สวยไหมคะ อุ้ยหนูจะเอาลูกไหนเลือกเอาค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> แม่สาวน้อย เก็บลูกหม่อน คุณย่าบอกให้กินเยอะๆน้ำมูกจะได้หยุดไหลมีวิตามินซี ไหนหนูได้ถุงมาแล้วเหรอคะอ่ะเก็บ
เราใช้ตรงนี้คือมัน
<laughs> พี่หวาน
แก้ว
พี่หวานกับน้องน้ำส้มมาเก็บลูกหม่อนนะคะ
เนื้อออก เอาบัวเห็นไหมมันติดมาพร้อมกันเลยมันเหมือนรักกันเลย
ค่ะ <laughs> รักกัน มันเป็นแฝดกันหรือเปล่าคะ
เป็นพ่อ
อุ้ย
เป็นแม่
น้ำหวานอาบูมเห็นข้างบนอู
โอ้ย
้เยอะเลย
มันหล่น
เอามันหล่นเอาล้ม
โอ้ย
นี่
ร่วง
อาบูมเห็นอยู่ข้างบนนู่นไงเอาไหมคะอาบูมจะเอาลงมาให้แล้วหนูเก็บเอานะ
เอา
แต่มันจะหักไหมล่ะ
อันนี้เหี้ยเนาะ
อ้าว เก็บเอาระวังมันหัก ตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้
หัวบูมดำเยอะเลย
อู้ เยอะเลย น้ำส้มไปเก็บ
หนู
นี่
ขอชิมก่อน
ฝั่งนี้เนี่ยลูก
อยากเอาดำๆอ่ะ
นู่นไงคะ ตรงนู้นเนี่ยเอาลงให้นั่นน่ะน้ำหวานเห็นไหมน่ะ
ไอ้บูมหนูขอชิมก่อนนะ
นี่ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ ใช่ค่ะนี่ไง ฝั่งนี้เห็นหรือยังนี่
หวาน
โอเค น้ำส้มเห็นหรือยังนี่เยอะเลยนี่ เก็บเอาเลยค่ะ
แล้ว
นี่แม้กับน้ำพี่น้ำหวานนี่ลูก เก็บเอาเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะหัก โอ้ยชิมไปด้วยพี่หวานชิมไปด้วยอร่อยไหมคะ
สองลูกนี้เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าทำไมลูกเล็กเหมือนกันเลย
หนูได้หรือยังคะโอ
เอาบนเดี๋ยวหนูจะกินส้องอันนี้นะ ไม่ก็เลยอ่ะ
ระวังมันจะได้แค่ครึ่งเดียว
มันเป็นสีแดงเลยเลียดเอาบมหัวใจอีกแล้ว
มันสีแดง เป็นเลือดเลย ทำไมมือ
มันเป็นเลียดด้วยอ่ะ
เป็นเลือดด้วย
หัวใจอีกแล้วอาบุม
เหรอคะ
อาบุม
พี่หวานไม่เปรี้ยวเลยเหรอคะ
อาบุมลองจับดูสิ
ไหนคะ ก็มันเป็นสีแดงไงลูกมันก็เลยโดนมือ อร่อยไหมคะ
หวาน
หวาน นี่ไงอาเห็นลูกดำๆเนี่ยหนูเก็บเอาได้ไหมคะ
เฮ้ย หนูอยากจะให้หวาน
เก็บให้น้ำหวานโอเค
เอาบุมแต่หนูจะเก็บลูกก่อนหวาน
พอหรือยังคะ
ลูกนี้อร่อยนะหนู
พอหรือยังตรงนี้นะอาจะเอาขึ้นแล้วนะ มันจะหักโอเคนะคะโอเค
พอแล้วพอแล้วหวานอ่ะ เอาของกูเอาบุมนี้นะอันนี้ลูกแดงฉ่ำเลยเนี่ย
นะคะอร่อยไหมอาชิม
ใส่มือเลยอ่ะ
อู้ได้เยอะเลย ไปค่ะ พอแล้ว ได้เยอะแล้วค่ะ
โอ๊ย
พอหรือยังคะ ไปหรือยังคะบ๊ายบายก่อนน้ำส้มนะ
เห็นไหมอาบูมยังเยอะเกินอ่ะหักเลย
น้ำส้มบ๊ายบาย บาย <laughs> บ๊ายบายอ่ะพี่หวานบอก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะก่อน คุณค่ะหนูจะไปกินอะไรคะ ไหนโชว์สิผลงาน
เป็นลูกหม่อน
อ่ะชิมอุ้ยหน้าหวาน อร่อย เยี่ยมเยี่ยม โอเค บ๊ายบาย ค่ะ บาย